สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมวยก็มารีวิวที่ดินที่เพชรบุรีตรงหนองหญ้าปล้องนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ 64 ไร่ค่ะ ด้านหน้านะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยเป็นภูเขานะคะ อันนี้เป็น วัดเขาไร่ใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะก็จะเห็นบรรยากาศนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6โมงนะคะ6โมงเย็นนะคะ ก็จะได้เห็นนะคะว่าหมอกนะคะ จะมีจริงๆก็จะมีหมอกนะคะ เมื่อกี้ฝนเพิ่งตกนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็จะเห็นด้านหน้านะคะ จะอยู่ติดถนนเลยนะคะ อันนี้เป็นถนนอะไรคะคุณแอร์
บายพาส 3510 ค่ะเส้นหลักสู่แก่งกระจาน
เป็นถนนบายพาส 3510ให้คุณแอร์เล่าเนี่ยจะไม่เห็นตัวนะคะเห็นแต่เสียงนะคะคุณแอร์เล่านิดนึงว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ
ติดถนนอะไร
ก็ ตรงด้านหน้าที่อยู่ด้านหลังของคุณหมวยนะคะ ก็จะเป็นถนนบายพาส 3510 นะคะ เส้นหลักสู่แก่งกระจาน ซึ่งถนนเส้นนี้ค่ะกำลังจะขยายเขตเป็น 4 เลนนะคะ เป็นเส้นคู่ขนานเส้นเพชรเกษมนะคะ ซึ่งตอนนี้ถนนเพชรเกษมรถก็ค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะคะ ก็จะ ขยายเขตมาตรงฝั่งนี้ ซึ่งต่อไปนะคะ รถก็จะวิ่งกันเยอะมากนะคะ แล้วภูเขาที่เราเห็นด้านหลังก็จะเป็นวิวเขาไร่นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่แอนนับถือนะคะ
และตอนนี้นะคะ เราก็ พามาดูบรรยากาศชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ตรงนี้ ที่ดินด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ดินที่เรามีการพัฒนามาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเรากำลังจะพัฒนาต่อ ซึ่งในอนาคตนะคะ ตรงนี้เนี่ยน่าจะกลายเป็นชุมชนที่ใหญ่พอสมควรเลย แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยบริเวณที่คุณเห็นตรงนี้มีคนจับจองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราตรงที่มีรั้วนะคะ ตรงนี้คือโอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวพาวนดู
ส่วนด้านหลังนะคะ
รอบๆค่ะ
ตรงที่ 64 ไร่ที่หมวยพูดถึงเนี่ย ตอนนี้เรากำลังพัฒนาต่อ
ตอนนี้เริ่มมีการก่อสร้าง เริ่มแบบมีบ้านคนมาแล้วค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นคุณซื้อที่ดินอย่างเดียวนะ แต่คุณไม่สะดวกที่จะสร้างบ้านนะคะ เราก็มีคนทำให้ ซึ่งเราก็มาคุยกันเรื่องงบประมาณ เราสามารถประหยัดงบประมาณให้คุณได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับงบประมาณข่องคุณเลยนะคะ
ใช
แล้วด้านหลังนะคะ ก็เป็น
ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วสวยมากค่ะ
ใช่ตรงนู้นพระอาทิตย์ตกฝั่งไหนคะ
ฝั่งนี้ด้านหลังเนี่ยค่ะ เนี่ย
ด้านหลังนู้นเลยนะคะ ก็เป็นตรงที่อยู่ที่ดิน 64 ไร่ของเรานะคะ
พาเดินชมได้เลยค่ะ
เป็นแบบว่าเขียวนะคะ ตอนนี้พอดีว่าฝนเพิ่งตกค่ะ
โอ้ตัวเป็นสีทองเลยค่ะ
<laughs> จริงป่ะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ถ่ายรูปสวยนะคะทุกคน
<laughs>
<laughs> ก็พาไปดูกัน
แปลง 64 ไร่เราเริ่มเปิดจองแล้วนะคะ สตาร์ทเริ่มต้นที่ 200 ตารางวานะคะ
ราคาที่ 200 ตารางวาเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะ
เริ่มต้นตารางวาละ 4,000 นะคะ
ตารางวาละ 4,000นะคะ
ถนนน้ำไฟพร้อมนะคะ มีรั้วคาวบอยให้นะคะ
ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองทักมาดูนะคะ มีตั้งแต่ 200 วาไปจนถึงไร่ถึง 2 ไร่เลยนะคะสำหรับใครที่สน่ใจก็มาเยี่ยมชมโครงการกันได้นะคะ
ใช ค่ะ